ดูเส้นอวบๆสิ
โยผมก็สวัสดีทุกท่านกันอีกครั้งผมสำหรับวันนี้เราอยู่ในช่วง vlog กันผมก็เราจะพาไป ดูกิจกรรมสำหรับวันนี้นี่ผมเราติดตามกันครับผม แต่ว่าครับผมก่อนจะเริ่มวิดีโอนี้ครับผมอย่าลืม กดไลค์กันด้วยครับผมก็ใครที่เข้ามาใหม่ผมอยากติดตามช่องนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอแล้วก็เราไปกันครับผม โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่โปรโตชิโน่ครับผมก็ เราจะมากิน ของที่ไม่ได้กินนานมากครับผมก็คือ นี่ครับตัวอักษรเล็กอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็นี่ตัวใหญ่ๆแมคโดนัลล์ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปสั่งกัน
มาดโนได้ทูสวัสดีค่ะ ขอแนะนำในชุดแพนเค้กคู่
สวัสดีค่ะ
sausage ค่ะ
ขอเป็นเฟรนช์ฟราย size party อะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้รบกวนลูกค้ารอทอดนะคะพี่5 นาทีนะ
โอเค
ค่ะ ลูกค้าเพิ่ม30 บาทไหมคะ ได้โค้กกับชีส dip ด้วย
เอาไหมไม่เอาค่ะ
ค่ะ ลูกค้าได้เสร็จแล้วซื้อ hash brown ชิ้นละ19 บาทรับไปทานด้วยไหมคะ ปกติ 40 บาท
น่าจะเหมือน
ไม่เอาค่ะ ขอน้ำเปล่าขวดหนึ่งได้ไหม
เพิ่มน้ำเปล่า1 ขวดนะคะ
คะ
รายการอาหารขึ้นถูกต้องตามหน้าจอไหมคะ
ค่ะ
โอเคครับผมเราจะมา test ของกินกันครับอันนี้ครับผม ประตูซื้อมาครับผมจาก Eat Fish ครับผมอันนี้ โอเคเป็นขนมปัง เป็น grilled chicken honey mustard นะผมเป็น
มาติกิน
แล้วก็เป็นแบบขนมปัง multigrain นะผม160 กรัมครับผมก็อันนี้จะมีชื่ออยู่ข้างๆนี้นี่ เห็นไหม ตึ๊ด นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันมันเป็นเหมือนครีม เป็นเหมือน ครีมชีสผสมนะผมดูจากข้างในแล้วเป็นสีขาวๆ สไลด์ออกมา แพ็กเกจการสไลด์ของเขา นี่เราไปดูใกล้ๆ เป็น multigrain bread นะครับผมเป็นขนมปัง multigrain ก็เดี๋ยวเรา ไปดู
ขนมปังไข่
วางก่อน วาง นี่ครับ แล้วก็นี้ข้างๆเป็นไส้อย่างนี้ ขนมปังอร่อยครับ มันมาแย่งการ์ตูนกินเพื่อรีวิวครับ
กินได้เลยกิน
อ๋อข้างในมันเป็นอกไก่นะผมลืมบอกว่าข้างในจะเป็นอกไก่ นี่จะเป็นอกไก่ นี่ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ ก็ สำหรับวันนี้ครับผม นะครับตอนนี้เราได้เฟรนช์ฟรายมาแล้วผมก็สิ่งที่เราจะทำคือเราเอาถุงนะครับ เอาถุง มาฉีกวางรองข้างล่างครับผม ก็เฟรนช์ฟรายนี่ก็เป็นทั้งกล่อง อันนี้ผมเราพร้อมไหมครับผมเราจะเปิดมาให้ดูกัน นี่ เยอะมากครับผม ดูดีใจนะ แต่นี้เราไม่เพิ่มชีสนะผมเราเอาเฟรนช์ฟรายล้วนๆเลย ร้อนมาก โอ้ รสชาติไม่ได้กินตั้งนาน เฟรนช์ฟรายที่อร่อยที่สุดสำหรับผมก็คือเฟรนช์ฟรายแม็กนะครับ แต่ว่าเฟรนช์ฟรายที่อื่นก็ไม่ใช่ครับ
เป็นปลาที่ทอดเองอ่ะ
แต่เขาเองก็อีกแบบหนึ่ง ก็ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่น ลด 50% มาครับ อ๋อ กล่องนี้กล่องเดียวผม เลิกครับ ครับแล้วก็ถ้าแบบเรามองไปไกลๆใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนหมอก ไม่รู้กล้องจะชัดเห็นแค่ไหนครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับ กรุงเทพกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะแวะซื้อ สิ่งสำคัญหนึ่งสิ่งผมสำหรับวันหยุดวันนี้นี่ผม ก็ ก่อนจะไปพามาดูหน้าอีกทีผมเหงื่อออกอีกแล้วครับ โอเคครับ เดินทางกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวพาไปกิน ของดีนั่นเองผม
ที่จะไป
โอเคครับผม
ในฝ่ายชำระ
โอเคครับผมอันนี้ก็สิ่งที่เราซื้อมาผมก็คือ
ช่วยกันไม่เป็น
ขนมโค้กครับผม
ไอเดียเรื่องการชดใช้เนี่ยมันเป็นฐานคิดที่สำคัญมากมองว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างนะครับที่เกิดมาต้องชดใช้
บอกเลยว่า ต้องกินแล้วครับเดี๋ยวลองเทสให้ดูครับผมดูไส้มัน ใช
ฐานคิดอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นฐานคิดที่สำคัญมากของศาสนาแบบ
่ นี่ครับเดี๋ยวเราเทสกันดีกว่า
ใหม่อันเนี้ยมันเป็นศาสนาที่ให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องศีลธรรม
นี่ครับ ใช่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 
ซึ่งศาสนาอื่นต่างๆก่อนหน้านี้ไม่ได้มีวิธีคิดแบบนี้ไม่ได้มอง
ใช่
เรื่องราวต่างๆหรือ
อืม
สิ่งที่จะได้รับตอบแทนในรูปแบบของระยะยาวว่าโอ้
อร่อย
ดีทำน้ำไม่ออก
ตายแล้วไปที่ไหนด้วย ศาสนาแบบไหนพวกนี้นะครับ ก็จะ ทำให้เราทุกคนนั้นเนี่ยนะครับมีหนี้ที่จะต้องชด
ยังต่อ โอเคผมเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยผมก็เดี๋ยวเราจะมาโปรโมทของที่ได้จากการไหว้นะฮะ
ไหว้เชงเม้ง
ไหว้เชงเม้งครับผมก็ของที่บ้านการ์ตูนนะผมอย่างแรกเลยครับผมก็คือ อันนี้ครับผมซาลาเปานั่นเองผมอันนี้น่าจะเป็นไส้หมูสับครับผมอันนี้ นี่เป็นของที่บ้านม้าการ์ตูนทำเลยนะครับ บอกเลยว่ารสชาติเด็ดมากครับผม โอเคครับก็ต่อไปเราจะไปดูในตู้ที่เราเอามาครับผมอันนี้เป็นแกง นี่แกงอะไรหมวย
เป็นต้มพะโล้
นี่เป็นต้มพะโล้ครับผม ดอกไม้จีนนั่นเองครับผม ก็เก็บไว้กินวันอื่นๆนะผม นี่ ครับแล้วก็สิ่งสำคัญของการไป ชิงเม้งครับผมก็คือ กุ้งนั่นเองผมคนนี้ชอบกินกุ้งมากครับผมอันนี้เป็นกุ้งนึ่งนะไม่กุ้งนึ่งกุ้งต้มนี่แหละครับ เป็นตัวตัวครับ แล้วก็อีกอย่างก็จะน่าเป็นพวกผลไม้ผม ก็จะมีเค้กอันนี้ผม homemade อันนี้ผม ก็อาจจะไว้กินวันอื่นกันครับ แล้วก็อันนี้เป็นไข่ที่ซื้อมาไว้ทำกันกินนั่นเองผม นี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวจะไปเล่นเวทนะผม เดี๋ยวเตรียมของกันก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเล่นเวทอาบน้ำแล้วก็ ไปกินมื้อเย็นกันวันนี้จะพาไปกินครับผมก็ ไออาทิตย์ที่ผ่านมาหรือ2อาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงวิดีโอนะอาทิตย์นี้น่าจะได้ลงครับผมเราติดตามกันนี้ผม โอเคเอาแล้วก็ ตอนนี้เราก็เล่นเวทเสร็จเรียบร้อยผมเปลี่ยนชุดเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกัน สำหรับมื้อเย็นวันนี้ผมวันนี้ก็เป็นวันcelebration day นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันอร่อยๆไปกัน
มื้อเย็นของเรานะคะ วันนี้จะอยู่ที่ร้านอิโตยะอิซากายะนะคะ แต่ว่าถ้าใน Google Map เนี่ย เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าจะต้องหาที่อิโตยะทองหล่อนะคะ มันจะอยู่ในซอยตรงข้ามกับทองหล่อ ตรงข้ามกับซอย 55 มันอยู่ในซอยเล็กๆนิดนึง ร้านเนี้ยเจอโดยบังเอิญราคาอาหารค่อนข้างดีนะคะ ถูกโอเด้งชิ้นละ 20 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เราจะสั่งอะไรทานกันบ้างค่ะ หวานหวานซ่าๆใช่ไหม ที่รักสั่ง พี่จ๋าขอเมนูอีกอันนึงได้ไหมคะ อันนี้มันหมายความว่าอะไรรวมยังไงอะ ควันขโมง ด้วยความที่ เป็นร้านอิซากายะ ร้านนั่งดื่มกินของคนญี่ปุ่น มันก็ต้องกินแอลกอฮอล์ให้เข้ากับบรรยากาศและด้วยที่ว่าเราขับรถเราก็เลยสั่งแค่โซดามากินนะคะ
คือโซดาของเรา
ทำไปหน่อย
ไป มา
เมนูแรกนะคะก็จะเป็นโอเด้งซึ่งเราสั่งเป็นโอเด้งรวมมาเราจะไม่รู้ว่าเชฟเขาจะจัดอะไรมาให้เราบ้าง อันนี้ก็มันจะเป็นลูกชิ้นปลานะคะ บุกเส้นนี่ที่เราชื่นชอบ หัวไชเท้าแสนอร่อย ชื่ออ้วนๆอวบๆนะคะ มีไข่ต้ม และชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น ลูกชิ้นปลาเหมือนกัน มาชิม
เนสซิ
หวานหัวไชเท้ามากชอบ
โอเคผมโอเด้งของเราก็มาเรียบร้อยผมก็เดี๋ยวเราจะลองตัดขึ้นให้หน่อย นี่แล้วเราก็จะใช้ตะเกียบ นี่มันไม่ใช่ตะเกียบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้
ลายไทย
เป็นตะเกียบที่เอาไว้ใช้แบบนั่นมาก นี่ครับ อันนี้คือหัวไชเท้าควันขึ้นในกล้องชัดมาก
20 บาท
ร้านนี้ซอสไอ้น้ำซุปอ่ะจะรสชาติหวาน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 แบบละมุนละมุนครับ มันจะไม่แบบออกเค็มเท่าไหร่ครับผม ปึ๊บ ชิม นิ่ม นิ่มจริง คือ น้องเหมือนปลาหมึก เป็นเก๊กกัวครับผม เหมือนลูกชิ้นปลา มากใช่ไหมมันเป็นลูกชิ้นปลา
โทษนะคะเอาน้ำเปล่าได้ไหม น้ำเปล่า น้ำเปล่า なんて言えばいいんだろう。ペットボトル、あれ、222。เอาอันนี้ อันนี้นะ ไม่เอากลาสนะ
ต่อไปครับผมเป็นลูกชิ้นเหมือนลูกชิ้นปลาแบบ ไทยนะแต่ว่า เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ ชิ้นมันจะเป็น เอามีไส้ด้วยข้างใน นิดหนึ่ง สำหรับคนชอบโอเด้งครับผมอย่าพลาด นี่เป็นถ้วยของเขาครับ สวยไหมถ้วย
จานต่อไปนะคะ อันนี้เป็นของตูนก็คือ สลัดไก่อกไก่ แอบมีสุขภาพนิดนึงก็คือน้ำสลัดงานี่แหละ ก็เป็นสลัดธรรมดาแต่ว่ามีอกไก่มา ตูน test ให้ดู
เราจะมาชิมเมนู สลัดอกไก่นะผมก็ อกไก่จริงๆครับอันนี้อกไก่แต่ว่าเป็นน้ำซอสของเขาครับผม เอามาให้ดู นี่ครับมันจะเป็นเหมือนน้ำซอส อกไก่ กินคลีนครับ มะเขือเทศ อกไก่ อร่อยเพราะอะไรครับเพราะว่าซอสแน่ผมซอสอร่อย อีกสักชิ้น ชิ้นเหรอ
จานต่อไปนะคะก็เป็นอาหารทอดซึ่งเราสั่งมาตามใจเชฟก็คือเป็นเมนูรวมนะคะเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะก็อาจจะเป็น พร้อมกับน้ำจิ้ม แต่ดูจากรูปการแล้วอันนี้น่าจะเป็นกุ้ง แป้งบางอีกแล้ว
ครับเราจะมาลองเทส ตัวนี้กันครับ
อุ้ยไข่นกกระทา
แล้วก็เราจะไปจิ้มซอส ซอสน่ากินมาก ต้องลองกิน เป็นร้านที่ไม่เหมือนที่ไหนครับผม อันนี้ ซอสอร่อยมาก นี่หมูสามชั้นเหรอ สำหรับอันนี้ครับผมเป็นหมูสามชั้นนะผม
เราสั่งอ่ะ
มันมาก ความรู้สึกคือความมันมาก
ปลา
ครับอันนี้ครับผมเป็นปลา ซอสหยด อันนี้เด็ดเด็ดอันนี้เด็ด อันต่อไปครับผมให้เดาเลยว่ามันคืออะไรไข่นกกระทานั่นเองครับผม มันจะเป็นลูกๆเห็นไหม ร้อนเด้อ สุดท้ายครับผม ปลาอีกอันหนึ่ง
เมนูสุดท้ายนะคะ จะเป็นอูด้งไก่ทอด ดูเส้นอวบๆสิ เส้นทำเองหรือเปล่าเนี่ย น่าจะทำเองเพราะนานมาก
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
โอเคครับเรามาดูเมนูสุดท้ายของเราผมเมนูสุดท้ายของเราก็คืออูด้งนั่นเองผมเป็นอูด้งไก่ทอดนะครับผมก็เดี๋ยวเรา แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของอูด้งอันนี้ผมก็คือเส้นมันไม่เหมือนแบบเส้นทั่วไปในแบบอูด้งที่มันจะหนาๆนะมันจะเป็นเส้นแบบบางๆเหมือนเส้นระ รสชาติค่อนข้างเยี่ยมเลยครับ เส้นจะหนึบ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 นุ่มๆครับผม ก็อีกอย่าง ที่อยากโชว์ครับผมก็คือ มันเป็น เหมือนไก่ทอดนะ แล้วก็น้ำซอสค่อนข้างจะเค็มนะครับ ไก่นุ่มมาก อันนี้ ขออีกที ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับ ชื่อใจ บอกได้คำเดียวครับว่าเราต้องบวมโซเดียมครับเพราะว่ามันมีรสอูมามิครับผม เดี๋ยวเรารับประทานกับข้าวกันดีกว่า โอเคครับผม โอเคครับแล้วก็กินข้าวมื้อเย็นเรียบร้อยครับแล้วก็เราจะกลับบ้านกันแล้วครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านครับ